ไทยแลนด์ นะครับ วันนี้เราจะมาใช้ ฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้นของผมที่ทำไว้ครับ วันนี้จะมาใช้กับ แตงครับที่เห็นอยู่นี่ครับกำลัง กำลังติดดอกครับกำลังออกดอกกำลังสวยครับ ก็ได้เวลาบำรุงฮอร์โมนไข่พอดีครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ให้ดูครับ เดี๋ยวใส่ฮอร์โมนไปก่อนก็ได้ครับ ที่ฉีดแค่นี้ใส่ไม่ต้องเยอะครับนี่ อันนี้เขย่าสักหน่อยครับเห็นไหมครับ เขามีฟองมีอะไรนี่ครับ เนี่ยแค่นี้พอครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็มครับ แต่เห็นคลิปคราวที่แล้วที่ผมใช้กับพริกครับ ดกงามมากครับแล้วเรามาดู แตงกวาของเราครับ เนี่ยครับง่ายเลยครับใช้ตัวนี้ง่ายใช้ฟอกกี้เนี่ยครับ อันนี้สามารถปรับได้ ให้พุ่งมากพุ่งน้อย จะให้แหลมหรือจะให้พุ่ง นี่ครับ สบายสบายเลย อัดลมเข้าไปครับ ใส่เข้าไป ให้โดนทั้งใบทั้งดอกเขาครับ ไม่เปลืองด้วยครับไม่เปลืองเท่าไหร่ ใส่ให้ทั่ว ทั้งใบทั้งดอกครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นอีกครับมีฝั่งนู้น ไป นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาใส่พวกนี้อีกครับ ใส่ให้ครบให้หมดทุกหลุม แล้วก็ค่อยมาดูผลงานอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะดกแค่ไหน เดี๋ยวป๊อกกี้หนึ่งก็ฉีดได้เยอะแล้วครับ ป๊อกกี้ใหญ่ ตัวนี้บรรจุลิตรหนึ่งครับ บรรจุหนึ่งลิตร ฮอร์โมนนี้ผมใช้ประจำครับ ใช้กับพริกมะเขืออะไรพวกนี้ก็ใช้ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ เนื่องจากมันเป็นสูตรเด็ดครับก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย ผมใช้ประจำ เราปลูกผักปลอดสารก็ต้องอาศัยพวกนี้ครับ พวกน้ำหมัก ขี้วัวขี้ควายครับ สารพัดขี้เขาว่ากันไปนะครับเหมือนเดิมครับใส่เท่าเดิม แค่นี้พอ <coughs> ทำครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เยอะครับใช้ได้หลายรอบอยู่ นะครับ เอาลูกยางมาใกล้ๆนะ เราจะได้พูดใกล้ๆนะ
เนี่ยสูงตัวนี้
นะครับอันนี้ก็กำลังติดดอกครับ ยังออกไม่เยอะครับยังติดดอกไม่เยอะเราก็ บำรุงช่วงนี้ครับ <coughs> ฮอร์โมนสูตรเข้มข้น อันนี้ใช้ได้ทุกอย่างครับพวกพริกมะเขือแตงกวา หรือว่าถั่วฝักยาวพวกนี้ครับพริกเพิกได้หมดเลยครับใช้ได้หมดทุกพืชผักผักสลัดผักสลัดผมก็ใช้ครับ ใช้สูตรนี้หมดเลย พืชผักทุกชนิดครับสามารถเอาไปใช้ได้หมดครับ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นจริงๆครับ ใช้ดี เขาเรียกว่าใช้ดีจึงบอกต่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ฉีดให้หมดครับเนี่ยฉีดฝั่งนี้แล้วก็แตงเอ่อถั่วฝักยาวฝั่งนู้นครับนะครับแล้วก็มุมนี้อีกครับ เป็น แตงกวาครับฝั่งนี้ยังไม่ออกดอกครับ กำลังติด เราก็จะเร่งให้ออกดอก เนี่ยครับสูตรนี้ครับ นอกจากทำให้ ดกแล้วยังขั้วเหนียวครับ ขั้วเหนียวได้ผล ได้ผลดี เนี่ยครับฉีดให้ทั่ว บำรุงอย่างดีครับ <coughs> สูตรฮอร์โมนไข่ของผมสูตรเข้มข้นครับ เคยถ่ายลงคลิปไปให้แล้วครับ มีไข่ มีโยเกิร์ต น้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้ครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังครับ มีแค่นี้เองครับไม่ได้มีอะไรมาก ใครทำก็ง่ายครับทำใช้ง่ายๆ อ๋อมีผงชูรสด้วยเมื่อกี้ได้บอกหรือเปล่าไม่รู้
บอ
อ่านี่ครับ มีไข่ หนึ่งไข่สอง นมเปรี้ยวสามน้ำตาลทราย สี่ผงชูรสสี่อย่างเองครับ
เราได้
หลักๆก็คือไข่ครับ อ่าเดี๋ยวเดินเดินมาดูนี่ครับมาดูถั่วฝักยาวเรา นี่ครับ
ไหน
นี่ครับ นี่ครับถั่วฝักยาวแถวนี้ครับ สองสามแถวนี่ครับเดี๋ยวผมก็ใช้นี่ฉีดเหมือนกันครับนี่ครับ ก็โอเค เอามาให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยติดตามผลงานอีกทีครับขอบคุณที่รับชมรับฟัง